สำคัญเลยคือน้ำไม่ดันโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรรั่ว อ่าโอเคครับผม เรียบร้อย ผ่านครับ ไม่ใช่หลีดไอ้คอคาบูมันรั่ว ต้องจูนน้ำมันหนาๆนะครับ สังเกตดูจะเห็นว่ามันรั่วนะครับ เห็นไหมครับมันรั่ว อ่า สวัสดีครับ พบกับผมช่างหยัด NSR ซิ่ง เหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา เทสเครื่อง NSR ตากลม ลูกค้าพะเยา ep สอง นะครับ อี พี แรกเทสไปแล้ว อันนี้ก็เป็น ep สอง ก็เช็ครั่ว เช็คอะไรหลายวันแล้วนะครับ เช็คความเรียบร้อยไปหลายวันแล้ว ก็ผ่านไม่มีอะไรรั่วนะครับ ก็เติมน้ำมันเติมน้ำอะไรไม่มีอะไรรั่ว สตาร์ทอุ่นเครื่องไว้ก็ นานไม่มีอะไรรั่ว จะมีเฉพาะ คราบน้ำมันที่ออกจากคอท่อนะ เพราะว่าคอท่อมันไม่สนิทขัน ขันน็อตได้ข้างเดียว นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีรั่วตามนี้แห้งสนิทนะ จะมีแต่นี่ น้ำมันที่ออกจากคอท่อเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมครับมันหยด นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่มันหยดติ๊งๆอยู่นี่ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรรั่ว ครับ จะมีแค่ตรงนั้นแหละที่มันมันซึมออกเป็นออกจากข้อท่อนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรรั่ว พวกนี้พวกนี้แห้งหมดเลย นะครับ ก็ เช็ครั่วให้เรียบร้อยแล้วหลายวันแล้ว ครับ เครื่องไม่มีรั่วนะครับ มีรั่วตรงนี้นะครับ มีนี่ข้อ ไอ ดี รั่วนะครับ นี่มันรั่วตรงตรงปลายนิ้วผมเห็นไหมครับนี่ มัน ถ้าสตาร์ทเครื่องจะเห็นชัดเลย ว่ารั่ว เห็นไหมครับมันซึมๆออก ตรงนี้รั่วนะครับต้องเปลี่ยนคอคาบูใหม่นะครับ เปลี่ยนยางชุดปั้นคาบูใหม่ ครับ ตามที่เช็คก็มีรั่วตรงนี้นะครับ แค่จุดเดียว ตรงนั้นก็ปกติเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว ก็ test ไว้นานแล้วแหละ test ไว้หลายวันละ เดี๋ยวขอ ต่อสายตรงก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ มันเร่งไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าหลีดมันรั่ว อ่าไม่ใช่หลีดไอ้คอคาบูมันรั่ว ต้องจูนน้ำมันหนาๆนะครับ สังเกตดูจะเห็นว่ามันรั่วนะครับ เห็นไหมครับมันรั่ว อ่าเห็นชัดเจนนะครับมันรั่วต้องเปลี่ยนนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม ส่วนน้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน เดี๋ยวผมจะเร่งไปที่ห้าหกพันรอบ เร่งไปแปดพันเมื่อกี้แปดพันเก้าพัน น้ำไม่ดันครับ น้ำไม่ดันครับผม ระบบเครื่องยนต์โอเคผ่านหมดแล้วไม่มีน้ำมันรั่ว อันนี้ไม่มี ลองให้เรียบร้อยเช็ครั่วเรียบร้อย จะมีแต่ยางคอคาบูที่รั่วนะครับก็ตรงนี้ชัดเจน มันจะเดินเบาไม่นิ่งนะครับเห็นไหมครับมันรั่ว ครับ ประมาณนี้แหละครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวยกเครื่องลง แล้วก็เจาะตรงนี้ เจาะเอาสวิตช์ความร้อนออกที่มันหักคา นี่ครับมันหักคาตรงนี้ นี่เดี๋ยวเจาะออกนะครับ เพราะว่าเสียบสวิตช์อุณหภูมิไม่ได้ มันหัก ต้องเจาะออกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ มันจะเดินเบาไม่นิ่งนะครับคอลีดรั่ว บางทีก็จะ เหมือนสึกสึกหน่อย ก็เช็คให้เรียบร้อยน้ำไม่มีดัน น้ำนิ่งๆไม่มีฟองอากาศ เวลาเปิดคันเร่งเร็วๆมันจะวอดนะครับเพราะว่าคอลีดมันรั่วนะ เสียงเครื่องแน่น ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเอายกเครื่องลงได้ครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เจาะตัวนั้นออกก็แล้วแต่ลูกค้าจะไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ โอเคไม่มีรั่ว ไม่มีรั่วซึม สะอาดแห้งนะ จะมีแต่ตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยมันออกจากคอท่อนะครับ ก็มันมันไม่สนิทมันขันได้ข้างเดียว ขันน็อตได้ข้างเดียวครับผมก็ไม่มีอะไร อันนี้น้ำมันหยดนะ มันหยดออกจากคอท่อนั่นแหละ ครับเป็นน้ำมัน two T ที่เผาไหม้ไม่หมดก็จะออกตรงนั้น สีคล้ำๆหน่อยสีดำๆประมาณนี้ครับผม ก็เสียงเครื่องเงียบๆครับ balancer คลัตช์อะไรไม่ไม่มีดังตรงนี้ เงียบๆ อันนี้ก็เปิดวาล์ว เวลารอบเครื่องยนต์มันจะลงช้าเพราะว่ามันรั่วนะครับผลิตรั่วก็เป็นปกติ สำคัญเลยคือน้ำไม่ดันโอเคแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรรั่ว อ่าโอเคครับผม เรียบร้อย ผ่านครับ ไม่มีอะไรรั่วนะครับตามพื้นไม่มี ก็คือผ่าน ผ่านนะครับ ตัวนี้ประเก็นจะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ประเก็นใหม่ ประเก็นคอท่อ มันไม่โฟกัส อ่าครับเยี่ยม ผ่านครับ ผ่าน โอเคครับเครื่องผ่านแล้วครับผม เดี๋ยวดับเครื่องดีกว่า โอเคนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวยก ลงส่งกลับนะครับตัวนี้ไม่มีคาบูมานะตัวนี้ส่งมาแค่เครื่องก็ ทำการเอาคาบูของผมที่มีอยู่ก็ใส่เทสจูนให้นะครับ ก็มีรั่วตรงนี้นะครับ ตามนั่นแหละตามที่ให้ดู นอกนั้นก็ไม่มีรั่วโอเคครับผ่านแล้ว โอเคขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจส่ง เครื่องส่งรถมาทำ ส่งเสื้อฝามาแยงมาอะไรก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมช่างหยัด ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ